เขาเป็นเพียงช่างซ่อมรถธรรมดา แต่นั่งผิดโต๊ะในร้านอาหารหรู และสิ่งที่รออยู่ตรงหน้า ไม่ใช่แค่หญิงสาวสวยแต่คือลูกสาวซีอีโอผู้เป็นอัมพาต ค่ำคืนนั้นจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล หรืออีกเวอร์ชั่นที่เข้มข้นและเหมาะกับแนวเสียงบรรยายดราม่า เดตแรกในชีวิตของช่างซ่อมรถผู้ยากจน กลายเป็นความผิดพลาดที่ไม่มีวันลืม เมื่อเขานั่งผิดโต๊ะและได้พบหญิงสาวในรถเข็น แต่เบื้องหลังรอยยิ้มของเธอซ่อนความลับบางอย่าง ที่จะพลิกโชคชะตาของเขาไปตลอดชีวิต เสียงเครื่องยนต์เก่าดังสะท้อนในหูของชายหนุ่ม กลิ่นน้ำมันเครื่องยังติดอยู่บนเสื้อผ้าเก่าๆของเขา มือของเขายังสั่นเล็กน้อยหลังจากทำงานในอู่มาทั้งวัน เขามองนาฬิการาคาถูกบนข้อมือ หัวใจเต้นแรงเพราะนี่คือเดตแรกในชีวิต เพื่อนร่วมงานแอบลงทะเบียนให้เขาในแอปนัดบอร์ด บอกเพียงว่าไปที่ร้านหรูนั้นแล้วเจอหญิงสาวโต๊ะริมหน้าต่าง เขาเดินเข้าไปในร้านอาหารหรูที่แสงไฟนุ่มนวลส่องสะท้อนโต๊ะกระจก เสียงเปียโนคลอเบาๆในอากาศ รองเท้าหนังของเขาดูไม่เข้ากับพื้นหินอ่อนเลยแม้แต่น้อย พนักงานยิ้มแต่แววตาดูสงสัย เขาพึมพำบอกชื่อของหญิงสาวที่เพื่อนให้ไว้ แล้วพนักงานพาเขาไปยังโต๊ะหนึ่งที่อยู่ใกล้หน้าต่าง หญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงนั้น ผมของเธอเรียบสวยเหมือนสายไหม ชุดสีครีมสะอาดบนตักมีผ้าคลุมบางๆ รอยยิ้มของเธอนิ่งและอ่อนโยน เขารีบยกเก้าอี้ให้อย่างสุภาพ หัวใจเต้นแรงจนแทบได้ยิน เขาพูดเสียงสั่น คุณคือคุณเมย์ใช่ไหมครับ เธอยกสายตามองเขา แววตาของเธออ่อนโยนแต่แฝงบางอย่างที่เขาอ่านไม่ออก เธอพยักหน้าน้อยๆ เขาจึงนั่งลงตรงข้ามเธอ กลิ่นหอมของดอกไม้ในแจกันลอยปะปนกับกลิ่นน้ำมันเครื่องจากเสื้อเขา เขารู้สึกอายแต่พยายามยิ้ม เธอมองมือของเขาที่เต็มไปด้วยรอยเปื้อน แล้วพูดช้าๆ คุณทำงานซ่อมรถใช่ไหม เขาพยักหน้า ครับผมเป็นช่างธรรมดาธรรมดา เธอยิ้มอีกครั้งแต่ดวงตาดูเศร้า ช่างซ่อมรถแต่กล้าสวมใจของคนจริง เขาไม่เข้าใจในทันทีแต่รอยยิ้มของเธอทำให้หัวใจอบอุ่น ทั้งคู่เริ่มคุยกันเรื่องชีวิตเรื่องฝันเรื่องคนที่หายไป จนเสียงรองเท้าส้นสูงคู่หนึ่งดังขึ้นด้านหลัง ชายในชุดสูทสีดำเดินตรงเข้ามา ใบหน้าของเขาเคร่งขรึม พนักงานทุกคนรีบก้มหัว คุณหนูครับท่านประธานให้รถมารับแล้วครับ ชายช่างหันมองหญิงสาว เธอยิ้มจางๆแล้วขยับมือบนตัก ทันใดนั้นเขาเพิ่งสังเกตว่าใต้โต๊ะนั้นมีรถเข็น เลือดในกายเขาเย็นวาบ หัวใจเหมือนหยุดเต้น เธอคือลูกสาวของซีอีโอบริษัทใหญ่ และเธอเป็นอัมพาตตั้งแต่เอวลงไป แต่ที่น่าตกใจยิ่งกว่า คือเสียงจากโต๊ะข้างๆดังขึ้น ขอโทษนะครับคุณใช่พี่เมย์หรือเปล่าผมนัดบอร์ดไว้โต๊ะนี้ ดวงตาของช่างซ่อมรถเบิกกว้าง มือเย็นเฉียบ เขานั่งผิดโต๊ะตั้งแต่แรก หญิงสาวนิ่งไปชั่วครู่ ริมฝีปากของเธอขยับขึ้นเล็กน้อยเป็นรอยยิ้มบางๆ แต่ในดวงตานั้นมีแววสั่นสะเทือน ชายหนุ่มหันมองสลับระหว่างชายอีกคนที่เพิ่งเดินมากับหญิงสาวตรงหน้า เสียงหัวใจของเขาดังก้องในอก เหมือนทั้งห้องอาหารเงียบลงในทันที ผะผมขอโทษครับ เขารีบลุกขึ้นมือไม้สั่นจนเก้าอี้แทบล้ม พนักงานบางคนมองมาอย่างประหลาดใจ หญิงสาวยกมือเล็กน้อย ราวกับขอให้เขานั่งลงก่อน ไม่เป็นไรค่ะเธอพูดเสียงเบาคุณยังไม่รู้ เสียงของเธอนุ่มจนแทบละลายหัวใจ แต่มันปนเศร้าอย่างที่เขาอธิบายไม่ได้ ชายที่มาช้าเหลือบมองเขา ขมวดคิ้วอย่างไม่พอใจนี่ใครครับ พนักงานรีบเข้ามากระซิบเขาอาจเข้าใจผิดครับโต๊ะข้างในนั่นต่างหาก ช่างซ่อมรถยืนตัวแข็งไม่รู้จะพูดอะไร หน้าเขาแดงก่ำเหมือนถูกไฟลวก แต่หญิงสาวกลับพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบสงบ ฉันชื่อเมจิงค่ะแต่ฉันไม่ใช่คนที่คุณนัดไว้หรอก เธอหันไปพูดกับชายในสูทช่วยบอกเขาให้รอก่อนนะคะฉันขอเวลาคุยกับคุณคนนี้อีกหน่อย ชายในสูทลังเลแต่สุดท้ายก็ถอยออกไป เหลือเพียงสองคนบนโต๊ะท่ามกลางแสงไฟอุ่น และบรรยากาศที่เริ่มเปลี่ยนไป คุณเขาพูดเสียงเบารู้เหรอครับว่าผมมาผิดโต๊ะ หญิงสาวหัวเราะเบาๆฉันรู้ตั้งแต่คุณนั่งลงแล้วค่ะ เธอมองเขาด้วยสายตาอบอุ่นแต่ฉันอยากรู้ว่าคนที่กล้านั่งโต๊ะนี้ทั้งที่ไม่แน่ใจเลยว่าเป็นใครกันแน่ เขาก้มหน้ารู้สึกอายจนแทบมองหน้าไม่ติด แต่ในหัวกลับเต็มไปด้วยคำถาม เธอเริ่มพูดต่อคุณอาจไม่รู้ว่าฉันคือใคร เสียงของเธอนุ่มแต่มั่นคงฉันคือเมธาวีลูกสาวของซีอีโอบริษัทวินทรีกรุ๊ป หัวใจของเขาเต้นแรงอีกครั้ง ชื่อบริษัทนั้นเขาเคยได้ยินบ่อยนัก มันคือบริษัทใหญ่ที่ผลิตอะไหล่และเครื่องจักร ลูกค้าหลายคนของเขาเป็นพนักงานที่นั่น แต่ไม่ต้องเกรงค่ะเธอยิ้มบางฉันก็เป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่อยากมีคนคุยด้วยโดยไม่ต้องให้ใครมองว่าเป็นลูกเจ้าของ เขามองตาเธอและเห็นแววเศร้าในนั้น ไม่ใช่ความอ่อนแอแต่เป็นความโดดเดี่ยว ผมขอโทษจริงๆนะครับเขากล่าวเบาๆผมไม่ตั้งใจจะมานั่งผิดโต๊ะหรือทำให้คุณลำบากใจ เธอส่ายหน้าคุณไม่ได้ทำอะไรผิดเลยค่ะ มือของเธอแตะถ้วยชาเบาๆบางครั้งสิ่งที่ดูเหมือนความผิดพลาดอาจเป็นสิ่งที่โชคชะตาตั้งใจให้เกิดขึ้น คำพูดนั้นทำให้เขานิ่งไป แสงไฟสะท้อนในดวงตาเธออย่างนุ่มนวล และเขาเพิ่งรู้สึกถึงบางอย่างในอก เหมือนสิ่งที่เขาไม่เคยเข้าใจมาก่อน ทั้งคู่คุยกันต่อเนิ่นนาน จากเรื่องงานซ่อมรถสู่เรื่องชีวิตในเมืองใหญ่ เธอถามถึงความฝันของเขา เขาตอบว่าอยากเปิดอู่ของตัวเองเล็กๆ และอยากทำรถให้คนที่ไม่มีเงินได้ใช้ เธอยิ้ม คุณมีหัวใจที่สวยนะคะ แต่โลกใบนี้ไม่ค่อยให้รางวัลกับคนแบบนั้น เขายิ้มจางๆ ผมไม่ต้องการรางวัลครับแค่รู้ว่ารถที่ผมซ่อมพาคนกลับบ้านได้ก็พอแล้ว เธอมองเขานิ่งๆ คุณรู้ไหม ฉันเคยขับรถเอง เสียงของเธอสั่นเล็กน้อย ก่อนอุบัติเหตุวันนั้นฉันขับเร็วจนไม่ทันเบรก เขาไม่กล้าถามต่อ เพียงแต่อยู่เงียบๆ ฟังเสียงลมหายใจของเธอที่แผ่วเบา ฉันไม่รู้ว่ามันเรียกว่าบทลงโทษหรือโอกาสที่สอง เธอกล่าว แต่ตั้งแต่วันนั้นฉันเริ่มเห็นค่าของสิ่งเล็กๆที่คนมักมองข้าม เขาเงยหน้ามอง เห็นรอยยิ้มของเธอสะท้อนในแสงเทียน นั่นคือรอยยิ้มของคนที่ผ่านความเจ็บปวดแต่ยังเลือกที่จะอ่อนโยน พนักงานกลับมาพร้อมน้ำผลไม้แก้วใหม่ แต่เธอส่ายหน้าเบาๆแล้วบอกให้เขาดื่มแทน เขารีบปฏิเสธแต่เธอพูดขึ้นเบาๆ ถือว่าเป็นของขวัญสำหรับคนที่กล้ามาโต๊ะนี้ เขารับแก้วนั้นไว้ด้วยความรู้สึกแปลกประหลาดในใจ ทั้งอบอุ่นทั้งสับสน คุณรู้ไหม เธอพูดต่อ ฉันเจอผู้คนมากมายในชีวิตที่มองฉันด้วยความสงสารหรือแปลกแยก แต่คุณมองฉันเหมือนคนธรรมดา เขาเงียบไปไม่รู้จะตอบอย่างไร แต่ในใจเขากลับรู้สึกบางอย่างเคลื่อนไหว ความสงสารกลายเป็นความเคารพ และความเคารพค่อยๆแปรเป็นความผูกพัน เสียงฝนเริ่มตกเบาๆด้านนอก ละอองน้ำไหลลงบนกระจกใส กลิ่นฝนลอยปะปนกับกลิ่นชาอ่อนๆ สร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและเศร้าในเวลาเดียวกัน เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง ฉันชอบฝน เพราะเวลาฝนตกทุกคนดูเท่ากันหมด เขายิ้ม ผมก็ชอบฝนครับ เพราะมันทำให้คราบน้ำมันบนมือผมหายไป เธอหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นนุ่มจนทำให้หัวใจเขาเต้นช้าลง ราวกับเวลาหยุดอยู่ตรงนั้น แต่ความเงียบหลังจากนั้นกลับเปลี่ยนไป ชายในสูทกลับมาอีกครั้ง คุณหนูครับท่านประธานรออยู่ที่รถแล้วครับ เธอมองชายช่างด้วยแววตาที่ไม่อยากจาก ฉันต้องไปแล้วค่ะ เขารีบลุกขึ้นยื่นมือให้ช่วย แต่เธอเพียงยิ้มและวางมือลงบนมือเขาเบาๆ อย่าคิดว่าคุณมาผิดโต๊ะนะคะ บางทีคุณอาจนั่งถูกที่สุดแล้ว คำพูดนั้นทำให้เขาไม่สามารถพูดอะไรออกมา หัวใจเหมือนถูกจับไว้ในมือเธอ พนักงานช่วยพาเธอไปยังรถเข็น ชายช่างยืนมองเธอจนลับสายตา เสียงฝนข้างนอกเริ่มแรงขึ้น แต่ในหัวของเขากลับเงียบสนิท เขามองแก้วน้ำที่ยังเหลือครึ่ง แล้วเห็นรอยลิปสติกจางๆติดอยู่ตรงขอบแก้ว มันคือหลักฐานเพียงชิ้นเดียวของค่ำคืนนี้ เขาเดินออกจากร้าน ฝนเย็นไหลผ่านผิวหน้าแต่ในใจกลับอุ่นแปลกๆรถหรูสีดำเคลื่อนออกจากลานจอด ไฟท้ายสีแดงสะท้อนบนพื้นเปียก และเขายืนอยู่ตรงนั้นมองมันจนหายลับ ข้างในหัวของเขามีเพียงเสียงหนึ่งดังซ้ำๆ เธอไม่ได้สงสารเรา เธอเข้าใจเรา นั่นคือความรู้สึกที่เขาไม่เคยได้รับจากใครมาก่อน ค่ำคืนนั้นชายหนุ่มกลับถึงห้องเล็กๆที่อยู่หลังอู่ซ่อมรถ กลิ่นน้ำมันยังลอยในอากาศ แต่ครั้งนี้เขาไม่รู้สึกรำคาญมันอีกเลย เขาหยิบผ้าขี้ริ้วมาเช็ดมือ แล้วยิ้มเบาๆ เหมือนกับว่าชีวิตที่สกปรกและเหนื่อยนี้ กลับมีความหมายขึ้นมาในชั่วขณะเดียว แต่เขาไม่รู้เลยว่า หญิงสาวคนนั้นกลับนั่งในรถหรู มองฝนผ่านกระจกแล้วพูดกับคนขับเบาๆ เขาคือคนแรกที่มองฉันแบบไม่สงสาร เธอยกมือแตะริมฝีปาก ราวกับยังสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นจากคำพูดของชายช่าง และในเงียบงันของรถ เธอยิ้มทั้งน้ำตา ขณะเดียวกันที่อีกฟากของเมือง ชายหนุ่มเปิดโทรศัพท์เก่าๆขึ้น เห็นข้อความจากแอปนัดบอร์ดที่เพื่อนลงทะเบียนให้ ข้อความสุดท้ายเขียนไว้ว่า ขอโทษนะคะฉันมาช้ารถติดมากขอเลื่อนไปวันอื่นได้ไหม เขามองหน้าจออยู่นาน แล้วหัวเราะออกมาเบาๆ ใช่ผมนั่งผิดโต๊ะจริงๆ แต่ในใจเขากลับรู้ว่า โต๊ะที่ผิดนั้น อาจเป็นโต๊ะที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ฝนตกต่อเนื่องตลอดคืน เสียงหยดน้ำกระทบหลังคาสังกะสีดังเป็นจังหวะ ในความมืดชายช่างนอนพลิกตัวไปมา แต่ภาพรอยยิ้มของหญิงสาวคนนั้นยังคงติดตา เขาหลับตาแต่กลับเห็นภาพเธอชัดเจน แสงไฟในร้านหรูแววตาอ่อนโยนและเสียงหัวเราะเบาๆ เขาไม่เคยพบผู้หญิงคนไหนที่พูดจาอย่างสงบแต่แฝงพลังเช่นนั้น เขาคิดถึงคำพูดของเธอ บางครั้งสิ่งที่ดูเหมือนความผิดพลาดอาจเป็นสิ่งที่โชคชะตาตั้งใจให้เกิดขึ้น เขาพึมพำซ้ำเบาๆแล้วหัวเราะในลำคอ โชคชะตาเหรอคงจริง เช้าวันต่อมาเขาตื่นแต่เช้าเหมือนเดิม สวมเสื้อเก่าตัวเดิมหยิบเครื่องมือขึ้นรถจักรยานยนต์ เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นเหมือนทุกวัน แต่หัวใจของเขากลับไม่เหมือนเดิม ระหว่างทางไปอู่ซ่อมรถ เขามองเห็นผู้หญิงคนหนึ่งพยายามข้ามถนนพร้อมไม้เท้า เขารีบลงไปช่วยโดยไม่ลังเล มือของเขาแตะเบาๆที่แขนเธอแล้วพูดอย่างสุภาพ ให้ผมช่วยนะครับ เมื่อหญิงชราข้ามถนนได้อย่างปลอดภัย เธอยิ้มให้เขาและกล่าวขอบคุณ ในแววตานั้นเขาเห็นบางสิ่งคล้ายกับแววตาของเมธาวี อ่อนโยนแต่มีเรื่องราวอยู่ข้างใน เขายิ้มกลับอย่างอบอุ่น และในใจรู้ว่าเขาอยากเป็นคนแบบที่เธอเห็นในคืนนั้น คนที่กล้าและไม่หวังผลตอบแทน ที่อู่ซ่อมรถเสียงเหล็กกระทบกันดังไม่ขาด กลิ่นน้ำมันและฝุ่นลอยอบอวน แต่เขากลับรู้สึกว่ามันคือกลิ่นของชีวิตจริง ไม่ใช่กลิ่นที่ควรละอาย เพื่อนร่วมงานแซวเขา เมื่อคืนไปเดทมานี่น่าดูสดใสเชียวนะ เขาหัวเราะแห้งๆ ก็นิดหน่อย แล้วเป็นยังไงบ้างได้เจอคนจริงหรือเจอภาพโปรไฟล์ปลอมอีก คำถามนั้นทำให้เขาหยุดคิด ไม่รู้สิ เขาตอบ แต่ผมว่าคืนนั้นผมได้เจอคนจริงที่สุดในชีวิตแล้ว เพื่อนหัวเราะ พูดเหมือนหนังรักเลยว่า เขาเพียงยิ้มไม่ตอบอะไรต่อ ช่วงบ่ายลูกค้าประจำคนหนึ่งขับรถเข้ามา เป็นชายวัยกลางคนในชุดสูทสะอาด เขาบ่นว่าเบรกมีเสียงดังและเครื่องยนต์สั่น ชายช่างจึงก้มลงตรวจอย่างตั้งใจ แต่สายตากลับสะดุดกับโลโก้เล็กๆบนกุญแจ เป็นสัญลักษณ์ของวินซีกรุ๊ป หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้น แต่เขาพยายามทำตัวเป็นปกติ รถท่านต้องเปลี่ยนผ้าเบรกครับใช้เวลาสักครึ่งชั่วโมง ชายสูทพยักหน้าแล้วเดินไปคุยโทรศัพท์ เขามือสั่นเล็กน้อยขณะหยิบเครื่องมือ ความคิดหนึ่งแล่นเข้ามาในหัวเธออาจอยู่ไม่ไกลจากนี้ หลังจากซ่อมเสร็จเขาเช็ดมือและคืนกุญแจให้ ชายสูทยื่นนามบัตรให้เขาขอบใจมากนะช่างฝีมือดีจริงๆบนบัตรนั้นมีชื่อบริษัทวินทรีมอเตอร์เดวิชั่น เขามองบัตรอยู่ครู่หนึ่งก่อนเงยหน้าขึ้นถาม ขอโทษครับท่านรู้จักคุณเมธาวีไหมครับ ชายสูทหยุดนิ่งคุณหนูเมธาวีเหรอ ครับผมแค่ถามเฉยๆชายสูทยิ้มบางรู้จักสิเธอเป็นลูกสาวท่านประธานแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยออกจากบ้าน เธอกำลังฟื้นฟูร่างกายอยู่หลังการบำบัดครั้งใหญ่ หัวใจของเขาไหววูบ เธอกำลังต่อสู้เพื่อเดินอีกครั้ง ขอบคุณครับเขากล่าวเบาๆมือกำบัตรแน่นโดยไม่รู้ตัว คืนนั้นหลังเลิกงานเขากลับบ้านพร้อมกระดาษแผ่นเล็กในมือ เขาวางมันไว้บนโต๊ะไม้เก่าแล้วมองอยู่นาน แค่ชื่อบริษัทนั้นก็ทำให้เขารู้สึกใกล้เธออีกนิด วันต่อมาเขาตัดสินใจเขียนจดหมายสั้นๆด้วยลายมือเรียบง่ายแต่จริงใจ ถึงคุณเมธาวี ผมไม่รู้ว่าคุณจะจำผมได้ไหม แต่ผมอยากบอกว่าคืนนั้นทำให้ผมเข้าใจชีวิตมากขึ้น ผมขอให้คุณหายดีและได้ยิ้มอีกครั้ง จากชายที่นั่งผิดโต๊ะ เขาใส่จดหมายนั้นลงในซอง และส่งไปยังที่อยู่บริษัทตามบนบัตรนามบัตรนั้น โดยไม่คาดหวังว่าจะมีใครตอบกลับ เวลาผ่านไปหลายวัน เขากลับมาทำงานเหมือนเดิม แต่ทุกครั้งที่เสียงรถหรูขับผ่านเขามักเผลอมอง เหมือนหัวใจรอคอยบางอย่างโดยไม่รู้ตัว จนกระทั่งบ่ายวันหนึ่ง พัสดุขนาดเล็กมาถึงอู่ บนกล่องมีชื่อผู้ส่งว่า เมธาวีวินซี มือของเขาสั่นตอนเปิดกล่อง ข้างในมีกล่องเหล็กเล็กๆและจดหมายพับเรียบ เขาเปิดอ่านทันที ถึงคุณช่างซ่อมรถ ฉันได้รับจดหมายของคุณแล้วขอบคุณที่ไม่มองฉันด้วยสายตาสงสาร ตอนนี้ฉันกำลังทำกายภาพทุกวันและฉันเชื่อว่าฉันจะยืนได้อีกครั้ง ฉันส่งของเล็กๆไปให้เป็นสัญลักษณ์ของกำลังใจ ฉันหวังว่ามันจะทำให้คุณยิ้มได้ จากคนที่ไม่ได้เจอโดยบังเอิญ ในกล่องนั้นคือลูกเบี้ยวเครื่องยนต์เล็กๆที่ถูกขัดจนมันวาว มีตัวอักษรเล็กๆสลักไว้ว่า For Courage เขาถือมันไว้แน่นน้ำตาคลอโดยไม่รู้ตัว หัวใจของเขาเต้นแรงเหมือนเครื่องยนต์ที่เพิ่งสตาร์ทใหม่ เขาวางของชิ้นนั้นไว้บนโต๊ะทำงาน ทุกครั้งที่มองมันเขารู้สึกถึงแสงบางอย่างในชีวิต และนับจากวันนั้นเขาเริ่มเก็บเงินทีละน้อย ตั้งใจเปิดอู่ของตัวเองจริงๆ หลายเดือนผ่านไป เขาสามารถเปิดอู่เล็กๆชื่อว่า เมเตอร์การาจ ป้ายหน้าร้านมีคำเล็กๆเขียนไว้ใต้ชื่อว่า แรงบันดาลใจจากหญิงสาวที่เชื่อในหัวใจมนุษย์ ข่าวเล็กๆเกี่ยวกับอู่ซ่อมรถใจดีแห่งนี้เริ่มแพร่กระจาย ลูกค้ามากมายมาเพราะได้ยินว่าเจ้าของอู่ซ่อมฟรีให้คนที่ไม่มีเงิน และทุกครั้งที่ใครถามว่าทำไมถึงตั้งชื่ออู่แบบนั้น เขามักยิ้มและตอบเพียงว่า เพราะผมเคยนั่งผิดโต๊ะแต่เจอคนถูกหัวใจ แต่เรื่องยังไม่จบที่นั่น เช้าวันหนึ่งรถตู้สีขาวมาจอดหน้าร้าน พนักงานในชุดสูทเปิดประตูด้านหลัง หญิงสาวคนหนึ่งในชุดเรียบหรูนั่งอยู่ในรถเข็น เธอยิ้มอย่างอ่อนโยนแต่แววตาเต็มไปด้วยแสง ชายช่างนิ่งไป หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เธอพูดเสียงเบา คุณยังจำฉันได้ไหมคะ เขาพูดไม่ออกได้แต่พยักหน้า ผมจำได้ครับ คุณเมย์ เธอยิ้มและชูไม้เท้าเบาๆ ฉันกำลังหัดเดินด้วยขาของฉันเอง เขามองเธอด้วยความปลื้มปิติ ดวงตาเขามีน้ำตาโดยไม่รู้ตัว เธอหัวเราะ เห็นไหมคะคุณพูดถูกรถที่ซ่อมดีพาคนกลับบ้านได้จริงๆ และในขณะนั้นเขารู้ทันที ว่าทุกหยดน้ำมันทุกแผลที่มือ ไม่เคยสูญเปล่าเลย มันคือเส้นทางที่พาเขามาถึงโต๊ะที่ผิด แต่กลับพบคนที่เปลี่ยนทั้งชีวิตของเขาให้ดีขึ้น ตอนจบโต๊ะที่ผิดหัวใจที่ถูกต้อง แดดยามบ่ายอุ่นส่องลอดผ่านกระจกหน้าร้าน เสียงลมพัดกลิ่นน้ำมันเครื่องและกลิ่นชาเขียวที่วางอยู่บนโต๊ะเล็กๆชายช่างยืนอยู่หน้าประตูอู่มองหญิงสาวในรถเข็นที่ค่อยๆพยายามลุกขึ้นยืน มือของเธอสั่นเล็กน้อย แต่ดวงตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เขาเผลอกำมือแน่นโดยไม่รู้ตัว ทุกลมหายใจของเขาเหมือนสอดประสานกับจังหวะของเธอ เธอก้าวขาข้างหนึ่งไปข้างหน้า ไม้เท้าในมือสั่นเล็กน้อยแต่ไม่ล้ม ขาอีกข้างค่อยๆเคลื่อนตาม จนเธอยืนได้อย่างมั่นคงเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้น แต่คราวนี้มีทั้งน้ำตาและความสุขปนอยู่ในนั้น เขารีบก้าวเข้าไปใกล้ยื่นมือให้เธอ เธอมองมือเขาแล้ววางมือตัวเองลงอย่างมั่นใจ เห็นไหมคะ เธอพูด ฉันยืนได้แล้ว ผมเห็นครับ เสียงของเขาแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยอารมณ์ คุณเก่งที่สุดเท่าที่ผมเคยรู้จัก หญิงสาวยิ้มทั้งน้ำตาคลอ และคุณคือคนแรกที่ทำให้ฉันเชื่อว่าฉันยังมีค่าพอจะเริ่มต้นใหม่ ลมพัดผ่านเบาๆ กลีบดอกเฟื่องฟ้าใต้ชายคาปลิวลงมาระหว่างพวกเขา เธอหัวเราะเมื่อกลีบดอกไม้ติดอยู่บนไหล่เขา เขายิ้มและช่วยปัดออกเบาๆ คุณจำได้ไหม เธอพูด วันนั้นคุณนั่งผิดโต๊ะ เขาพยักหน้า ครับ แต่ผมว่ามันคงเป็นโต๊ะที่โชคชะตาจัดไว้ให้ หญิงสาวหัวเราะ บางทีโต๊ะที่ผิดก็พาคนสองคนมาพบกันในเวลาที่ถูกต้อง เธอเงยหน้ามองป้าย เมตการาช ชื่อร้านคุณ ฉันดีใจที่มันไม่ใช่แค่ชื่อของฉัน แต่มันเป็นเครื่องเตือนใจให้ฉันรู้ว่าความหวังยังมีอยู่จริง เขามองเธอด้วยสายตาอบอุ่น คุณคือเหตุผลที่ผมไม่ยอมแพ้ครับ เธอเงียบไปครู่หนึ่งแล้วพูดเบาๆ งั้นเรามาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันดีไหมคะ เขายิ้ม ไม่ใช่รอยยิ้มของคนที่ดีใจชั่วคราว แต่เป็นรอยยิ้มของคนที่เข้าใจว่าชีวิตมีค่าทุกวินาที เขาก้าวเข้าหาเธอ เธอวางมือบนไม้เท้าแน่นขึ้นแล้วก้าวอีกหนึ่งก้าว สองร่างยืนเคียงกันท่ามกลางแสงแดดที่อบอุ่น เสียงเครื่องยนต์เบาๆดังขึ้นจากในอู่ เหมือนหัวใจของทั้งคู่ที่เริ่มเดินทางอีกครั้ง เธอหันมามองเขาแล้วยิ้ม ครั้งหน้าถ้าคุณจะนั่งโต๊ะผิดอีก ขอให้เป็นโต๊ะเดียวกับฉันนะคะ ชายช่างหัวเราะเบาๆ ผมสัญญาครับว่าจะไม่มีวันนั่งโต๊ะไหนอีกเลยนอกจากโต๊ะของคุณ กล้องค่อยๆเคลื่อนออก ทิ้งไว้เพียงภาพของสองคนที่ยืนอยู่ท่ามกลางแสงแดด เธอก้าวช้าๆแต่มั่นคง เขาเดินข้างๆอย่างไม่ห่าง ชีวิตทั้งสองคนเดินต่อไป ไม่ใช่ในทางที่สมบูรณ์แบบ แต่ในทางที่หัวใจเลือกแล้วอย่างงดงามที่สุด